สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว <laughs> ไปใส่เสื้อผ้าก่อน <laughs> What are you doing? สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสวัสดีครับ เดี๋ยวสวัสดีครับ <laughs> คือโปมากนะพ่อใหญ่อันนี้ สบายดีอีกเทื่อหนึ่งทุกคน มาพ้อกับสาวลาว ตูด <laughs> มาพ้อกับสาวลาวเนาะ มื้อนี้สาวพันธุ์สิมาคั่นส้มผัก ส้มผักนะทุกคน สาวพันธุ์ซื้อผักกาดมา สิมาเฮ็ดส้มผักแบบสไตล์แบบลาวๆเนาะ บ้านเฮาบ่ค่อยได้เห็นนะ บ่ค่อยได้เห็นอยู่นี่เนาะ บ่ค่อยได้กิน ก็เลยสิคั่นกินเองนะทุกคน ปกติอยู่บ้านสาวพันธุ์ก็คั่นกิน แต่ว่าอยู่บ้านนะบ่ค่อยได้ปลูกผัก ซื้อผักมันก็แพง อยู่นี่หั้นผักถูก ก็เลยสิซื้อ ก็เลยสิคั่น อุปกรณ์ของเฮาก็มีผัก แล้วก็ผงชูรส แล้วก็เกลือ อีกอย่างหนึ่งลืม ไปเอาก่อน <laughs> น้ำซาวข้าว คนนี้คือน้ำล้างข้าวเนาะ หรือว่าน้ำซาวข้าวเนาะ เฮาล้างข้าวแล้วเฮาก็เก็บไว้เนาะ ขั้นตอนก็บ่มีหยังหลาย ก็มีแต่ขยำขยำ <laughs> ลูกสาวพันธุ์อาบน้ำ เพิ่นอาบน้ำเอง สาวพันธุ์บ่ได้ตากแห้งเนาะ คันตากแห้งมันสิเป็นเหี่ยวๆหั้นนะ อันนี้แบบว่าคั่นเลย ให้มันเป็นกรอบๆ เดี๋ยวมันถืกเกลือ มันก็สิยุบ คั่น ใส่เกลือ ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง พอให้ผักมันยุบ ใส่หลายมันสิเค็ม แล้วมันก็สินานเป็น นานส้ม สาวพันธุ์ก็ใส่ผักต้นหอมหน่อยหนึ่งเนาะ พอให้มันหอม หอมๆ ได้คั่นใส่กันนะ บ่ฮู้ว่าคนไทยกินอยู่บ่เนาะ แบบนี้หั้นนะ บ้านสาวพันธุ์สิกินแบบนี้แหละ <laughs> เขาห่อใส่ถุงขายหั้น ห่อละ 5 บาทนี่แหละ ถ้าเป็นเงินไทยก็ 5 บาท หน่อยหนึ่ง แล้วก็บางเทื่อมันอาจแบบว่าส้มเกินไป เพื่อเขาสิได้ขายจั่งซี้นะ มันก็ส้มแหม มันก็บ่แซ่บ เราต้องกินตอนมันยังเขียวๆ คันมันส้มละสีมันสิเป็นใบมันก็สิเป็นเหลืองๆเนาะ ขั้นต่อไป สาวพันสิมาเว้าให้ฟังมี FC ถามมาว่าสาวพัน เมียฝรั่งคนไทยกับเมียฝรั่งคนลาวน่ะแตกต่างกันจั่งใด สำหรับสาวพันว่าสำหรับสาวพันน่ะคิดว่ามันบ่ได้แตกต่างกันหลาย เพราะว่าคนไทยกับคนลาวแบบว่าเป็นคนเอเชียคือกันแล้วก็วัฒนธรรมก็คือกันเนาะ และส่วนหลายฝรั่งเขาสิบอกว่า สาวไทยกับแบบว่าสาวเอเชียนั่นนะนับทั้งจีนเกาหลีอิหยังนี่แหละ เขาก็สิว่าคนไทยหรือว่าสาวลาวเนี่ย เป็นคนแบบว่าจริงใจแบบว่าสัตย์ซื่อจั่งซี้นะ แล้วแบบว่าแล้วก็ใจเย็นหั้นนะ ใจเย็นเรียบร้อยประมาณนั้นนะเป็นแบบว่าเป็นเมียที่ดีว่าซั้นซะ แต่ว่าถ้าเทียบใส่กับผู้หญิงบ้านเขาผู้หญิงบ้านเขามันสิแบบว่า คล้ายๆว่าเขาอยากให้ ผู้หญิงบ้านเขาสิแบบว่า เก่งเก่งแล้วก็แบบว่าอยากให้ ผู้ชายกับผู้หญิงอั่นสิทธิเท่าเทียมกันประมาณนั้นนะ แล้ว ผู้ชายสิบ่มักหั้นนะแบบว่าคันผู้หญิงเก่งเก่งกับเขาหรือว่าเก่งกว่าเขาจั่งซี้นะ ผู้ชายเขาก็อยากได้แบบผู้หญิงที่แบบว่า สิว่าจั่งใดน้อ ทุกคนอาจ สิเดาภาพออกหั้นนะว่าผู้หญิงแบบผู้หญิงคือผู้หญิงฝรั่งเขาสิแบบสตรองแบบว่าความคิดเขาแบบว่า มันสิแบบว่าความคิด แบบ บ่ยอมไผจั่งซี้นะเป็นคนบ่ยอมจั่งซี้นะ บัดนี้คือฝรั่งหั้นเขาว่าคนเอเชียน่ะเป็นคนแบบว่า อ่อนน้อมถ่อมตนอิหยังนี่แหละ แล้วสาวพันก็เคยถามว่า เธอมักเป็นหยังคือมัก สาวพันจั่งซี้นะเป็นหยังคือมักสาวลาวจั่งซี้มันก็บอกว่า ที่จริงน่ะมันบอกว่า ที่จริงเลาบอกว่า สาวเอเชียนั้นแบบว่า เป็นคนดีเบิดแต่ว่าแบบว่าเป็นคนดีว่าซั้นซะค่อนข้างเป็นดี บัดนี้แต่ว่าช่วงที่เขามาไทยน่ะเขามาเจอผู้หญิงไทย ที่ว่าอันนี้บ่เหมารวมเด้ออย่าฟ้าวดราม่า <laughs> โอ๊ยเสื้อก็ดาย โอ๊ยเขียวเบิดล่ะ นั่นแหละที่มาเจอผู้สาวที่ว่าเจอแต่คนตั๋วนั่นนะแล้วก็ บ่จริงใจแล้วก็มีแต่อยากได้ของอยากได้สิ่งได้ของหยังนั่นนะเท่าที่เพิ่นเห็นผ่านมาหั้นนะแต่แบบว่าเห็นแฟนคนอื่นหรือว่าแฟนหมู่เพิ่นอิหยัง เขาก็แบบว่าได้ผู้หญิงดีหั้นนะแต่เพิ่นนั้นพ้อแต่คนแบบว่า ตั๋วเพิ่นหั้นแหละมันก็ว่ามีคนดีคนบ่ดีหั้นแหละเนาะ หั้นแหละ เพิ่นก็พ้อมาหลายแต่ว่าตอนมาพ้อสาวพันน่ะ ตอนมาพ้อสาวพันน่ะบังเอิญว่าสาวพันเป็นคนลาว มันก็แบบว่าหน้าตาหยังก็คล้ายคนไทยเบิดหั้นนะ เพิ่นทำอิฐเพิ่นบ่รู้ว่าเป็นคนลาว สาวพันก็คุยกับเพิ่นโดนเติบแล้วเพิ่นจั่งบอกเพิ่นว่าฉันอยู่ลาวหั้นนะ เพิ่นว่าอ้าวบ่บอก ก็คิดว่าสิบ่แม่นคนลาวเพิ่นว่า นั่นแหละ ก็บ่ได้แตกกัน โอ้บ่ได้แตกกัน <laughs> บ่ได้แตกต่างกันหยังหลายดอกผู้หญิงลาวกับผู้หญิงไทยก็ได้ แบบคล้ายๆกันหั้นแหละมีทั้งคนที่แบบว่าจริงใจมีทั้งคนที่หวังอยากได้อย่างเดียวก็มีหั้นแหละเนาะ บ่ว่าอยู่ไสคือกันหั้นแหละก็บ่ได้แตกต่างกันหลายดอก บัดนี้ เลาบอกว่าคนแฟนสาวพันเนาะเพิ่นบอกว่าเพิ่นพ้อมานะผู้หญิงที่เพิ่นพ้อมานะแบบว่าคล้ายๆว่ามีสองหน้าแบบว่าหน้าหนึ่งคือแบบว่าดีดีกับเราแล้วอีกหน้าหนึ่งแบบว่าซ่อนไว้จั่งซี้นะ แบบเพิ่นบ่มักจั่งซั้นหั้นเดะ บัดนี้สาวพันก็รู้ว่าเป็นหยังคือมามักสาวพันนะเพราะว่าสาวพันเป็นคนแบบว่า ง่ายง่ายง่ายแบบว่าบ่เรื่องมากอิหยังก็ได้จั่งซี้นะ แล้วแบบว่าบ่เรียกร้องหยัง เพราะว่าตอนที่คบกันน่ะ สาวพันบ่เคยขอหยังเลย บ่เคยขอขอแต่สินสอด <laughs> ขอแต่สินสอดเพราะว่าประเพณีบ้านสาวพันแนวนั้นเดะ บัดนี้ ขอแต่สินสอดสิแบบว่าเงินสิให้สาวพันเป็นเดือนเป็นหยังสาวพันก็บ่ขอเพราะว่า สาวพันคิดว่าหาเราเพิ่งตัวเองซี้นะเรามาอยู่พี้แล้วเราก็หาเงินเองใช้เองหั้นนะบ่ได้คิดว่าต้องแบเงินขอผัวตลอดประมาณนั้นนะ สาวพันน่ะว่าขอแต่ค่าสินสอดให้พ่อกับแม่แบบว่าพ่อแม่เลี้ยงดูมาจั่งซี้นะแบบว่าบ่อยากแบบว่า น้อยก็บ่เป็นหยังขอแต่ว่าให้หั้นนะ บัดนี้ สิเว้าให้ฟัง ทีแรกเลาก็บ่อยากให้ทีแรกเลาก็บ่อยากให้ค่าสินสอดเนาะเพราะว่า ประเพณีบ้านเพิ่นหั้นบ่มีเพิ่นว่าประเพณีบ้านเพิ่นบ่มีหั้นคันให้สินสอดน่ะ มันคล้ายๆว่าคือแบบซื้อเอาจั่งซี้นะซื้อเอาสาวพันมาอยู่พี้นำเพิ่นนั่นนะคล้ายๆว่าซื้อเพิ่นว่า สาวพันก็ว่ามันบ่แม่นว่าซื้อมันเป็นการเคารพแม่นบ่ล่ะเคารพแบบว่า ประเพณีบ้านเราฮีตคองบ้านเราหั้นนะถ้าเขาบ่เคารพเราเราก็ แบบว่าตั้งแต่เริ่มหั้นนะมันสาวพันว่าคันบ่ให้สาวพันก็บ่มาจั่งซี้นะเพราะว่า <laughs> มีการขัดอีกนะ <laughs> นั่นแหละสาวพันก็ว่าคันอันนั้นคันเธอบ่ให้ก็บ่เป็นหยังเพราะว่า ประเพณีบ้านฉันแนวนี้หั้นนะมันคันเธอบ่ให้ก็แสดงว่า เธอบ่ได้เคารพใน แบบว่าตัวของฉันหรือว่าพ่อแม่ของฉันประมาณนั้นนะ หั้นแหละ ทำอิฐเพิ่นก็ว่าสิบ่ให้บัดนี้สาวพันก็ว่าคันบ่ให้ก็แบบว่ามีแต่เซาคุยกันซะ <laughs> สาวพันบ่อยากคุยต่อไปหั้นนะคันแบบว่าเสียเวลาจั่งซี้นะ คันคุยแล้วแบบบ่รู้ว่า แบบว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นจั่งใดหั้นนะ คันสาวพันก็บ่อยากคุยต่อก็อยากเซาหั้นเดะ บัดนี้สุดท้ายเพิ่นก็ยอม <laughs> แต่เพิ่นก็เลยได้มาอยู่พี้หั้นแหละ เพิ่นก็ยอมให้ <laughs> ก็บ่ได้หลายดอก <laughs> ให้แบบว่าให้เพราะว่าได้เอิ้นว่าให้หั้นนะ บัดนี้สาวพันก็คิดว่าแบบว่าเราก็บ่ได้คิดว่าเราสิหวังเอาอิหยังนำเขาหั้นแหละ หั้นแหละ จั่งว่าสาวพันจั่งซั้นหั้นแหละ เพราะว่ารู้ว่าเลาบ่เป็นคนบ่เปย์ว่าซั้นซะ รู้ว่าเลาหั้นหาเงินยาก หาเงินยากแบบว่าเขาเคยลำบากมาก่อนแล้วสิให้เขาแบบใช้เงินฟุ่มเฟือยอิหยังหั้นนะ เขาก็บ่เฮ็ดจั่งซั้นหั้นนะ และสาวพันก็เข้าใจแล้วก็บ่ได้คิดว่าสิบังคับเอาอิหยังนำเขาหั้นนะ คิดว่าเราหั้นต้องหาเองเราหั้นนะ ตนเป็นที่พึ่งของตนจั่งซี้แหละ <laughs> มาอีกแล้ว Sexy too sexy ว่าซั้นอะ อะ เอา water off yet ไปปิดน้ำไป water off there ไป now.
Mooch, mooch.
It's not milk. Water off in the toilet, in the bathroom.
House.
No water, just water.
Cow.
No water.
No. Get it.
<laughs> What?
Get it.
แอะ อ่ะ Chin, Vincent, water off please. ไป water off please first. ไป water down. Go. Thank you. Thank you, Vincent. Water now. Thank you. ตูดถ้าเบิ่งตูด <laughs> เลคันโอ้ยเป็นตาแซ่บ <laughs> เขียวเขียวคักแล้วสะพัดสิเอาน้ำเขียวเขียวมันออกเนาะเพราะว่ามันสิเหม็นมันเหม็นเขียวหั้นเดะเราต้องเอาน้ำเขียวมันออกก่อน เว้าฮอดไสล่ะลืม <laughs> นั่นแหละ จั่งว่าสาวพันธุ์ได้มาอยู่พี้หั้นนะ เลาก็คิดว่าสาวพันธุ์เป็นคนแบบว่าตรงตรงแบบว่า Thank you เป็นคนจริงตรงตรงแล้วก็จริงใจหั้นนะแบบว่า เพราะว่าสาวพันธุ์อยากได้แต่เท่านั้นหั้นนะ บ่ได้ว่าอยากได้หยังหลาย มาอยู่นี่สาวพันธุ์ก็บ่ได้เรียกร้องอิหยัง ก็ขอแต่แบบว่าสาวพันธุ์บ่ทันได้เฮ็ดงานก็ดูแลจั่งซี้นะ แล้วก็ดูแลลูกจั่งซี้แหละ Okay, traffic, okay.
Meacock.
เนี่ย นี่สาวพันเอาน้ำเคี้ยวออกแล้วเนาะที่เราคั่นจากผักอันนี้ เอาออกไปแล้ว แล้วสาวพันสิใส่แป้งนัว เพื่อความนัว <laughs> ใส่หลายแซ่บหลายว่าซั่นเด้ แล้วก็น้ำซาวข้าวเนาะ ใส่ให้มันท่วมผักนี่ บางกี้นี่ลูกเฮ็ดเหี้ย กินกับบักพริกอ่อนว้าย บ่อยากจะเว้าเลยนะ บ่อยากสิเว้าว่ามันสิแซ่บส่ำใด สาวพันก็บ่รู้ว่าเป็นหยังต้องใส่น้ำซาวข้าว แต่คันบ่เราบ่ใส่ซาวข้าวเราก็ เอาข้าวเป็นเม็ดใส่ข้าวนึ่งแล้วหั้นนะ แล้วเราก็สิชิมเบิ่ง แล้วเราก็สิชิมเบิ่งว่ามันนัวหรือยัง แซ่บคัก บ่อยากเค็มปานใดเนาะเอาใส่เกลืออีก อีกซะ ใส่มือก่อน บ่ถนัด ชิเตค่ะ นี่ คั่นส้มผัก ชิมเบิ่งก่อน มันบ่ทันส้มหรอกชิมเบิ่งก่อน
Cheese. Cheese.
แซ่บแล้วเนี่ย พอดีเลย มีแต่ถามมันส้ม Want to try มิจัน Want to try ผักไปหลายๆเวลาเอาขันมันก็เหลือน้อยเดียว พอได้กินนะนี่ยั่วข้าวลงท้องดีขนาดนั้นนี่ เพราะว่ามันเป็นเค็มๆส้มๆนัวๆมันก็แบบว่า เอาข้าวจ้ำเนาะว้ายไม่อยากจะเว้าเลยว่ามันสิแซ่บ <laughs> แนะนำบ่ท่วมจ้อยน่ะ <laughs> ลูกเฮ็ดเหี้ย ลูกเฮ็ดน้ำซาวข้าวเหี้ยแต่ก็ได้อยู่โอเคอยู่ เช็ดมือก่อน ถ้าแดนส้มผักจ้า คันเราบ่ใส่ข้าวเราก็ใส่น้ำซาวข้าวนี่แหละ แล้วก็ปิดไว้ประมาณ มื้อแลงก็ได้กินหรือว่ามื้ออื่น <laughs> มื้ออื่นพู้นแหละจั่งกินมันจั่งสิส้มคักๆ Let mommy now.
Boot.
Let mommy now.
This is
Let mommy.
good. This is good.
This is girl. ลูกสาวพันธุ์น่ะอยากพ้อหมู่ อยากพ้อหมู่
Bye, go.
อยากแบบว่า
Bye, go.
เพิ่นเอิ้นกูกูหั้น girl แบบว่า girl แบบเด็กน้อยผู้หญิงหยังหั้นเดะ คันเว้าว่าสิไปหา girl แบบว่า ตื่นเต้นอะนะ ไปไปไป <laughs> แบบว่าออกสายออกแววตั้งแต่น้อยน้อยเลยนะ
Sit, go, go. Daddy call off.
อืม
Daddy call.
สวัสดีค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นออกไปนวดทุกคน ออกไปนวด
Me call there.
นวดไทยเนาะ
Me call, come on.
สาวพันธุ์เคยเว้าให้ฟัง ให้หมู่ฟังว่าสาวพันธุ์มัก
Bye, me.
โอ้ พ่อใหญ่มักไปนวดหั้นเดะ หมู่แหละที่ว่าเป็นคนไทยคือ กันน่ะก็บอกว่า
Bye, bye, bye.
ไปนวดอีหลีบ่หั้นเดะไปนวดหรือว่าไปอิหยังหั้นเดะ
Bye.
เพราะว่าบางร้านมันก็สิมีแฝงหั้นเดะ
Bye, bye, bye.
มีแฝงว่า นวด แต่ว่าเฮ็ดอย่างอื่นจั่งซี้นะ
Bye.
มีแบบ Happy
Bye.
Ending จั่งซี้นะ
Okay.
หั้นแหละ สาวพันธุ์ก็ว่าบ่แม่น พ่อใหญ่เลาบ่ได้มักจั่งซั้นหั้นเดะ
Okay.
เลาอยากนวด เลาแบบว่าเลาปวดตัว คันเลาได้นวดไทยแล้วเลาสิรู้สึกว่า ผ่อนคลาย แล้วก็แบบว่าคล้ายคล้าย ว่าคือเราเฮ็ดสมาธิจั่งซี้นะ
Come on, let's go.
หั้นแหละ เลาบอกว่าเลาบ่สามารถเฮ็ดสมาธิได้ แต่ว่าเวลาเลาไปนวดน่ะ แบบว่าเวลาเลาได้นอนลงบนเตียงนวดแล้วมีคนแบบว่ามานวดให้เลาผ่อนคลาย เลาก็แบบว่าคือจั่งแบบ ระบายแบบว่าความเครียดอิหยังหั้นแหละ ให้เลามักจั่งซั้นนะ แต่ว่าสาวพันธุ์คิดว่าอยากไปเรียนนวดบ่ อยากไปเรียนนวดหรือว่าไปเรียนเฮ็ดอาหาร เพราะว่าสาวพันธุ์ต้องหาอาชีพติดตัวแล้วไปอยู่ประเทศเขาหั้นเดะ หั้นแหละ หาแนวเฮ็ด แต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิไปเรียนอิหยัง เพราะว่ามักทั้งสองอย่าง สาวพันธุ์หั้นมักนวดแล้วก็มักการเฮ็ดอาหาร อยากเฮ็ดอาหารเป็นหั้นนะ จักสิไปเรียนอิหยังก็คิดคิดเบิ่งนะ หาว่า ประเทศฝรั่งเศสเนาะ แฟนสาวพันธุ์อยู่ฝรั่งเศส ว่าประเทศนั้นเขาแบบว่ามีเงื่อนไขหยังแบบสะดวกให้เรา คือว่านวดง่ายบ่ หรือว่าต้องไปเรียนอยู่บ้านเขาจั่งซี้นะ หรือว่า การเฮ็ดอาหารหั้นแหละ เปิดร้านยากบ่จั่งซี้นะ สาวพันธุ์ต้องไปเบิ่งตัวจริงก่อนนะ จั่งสิรู้ว่าสิเรียนหยังกันแท้นะ แต่ว่าเห็นพ่อใหญ่เลามักนวด ก็เลยอยากไปเรียนนวด แต่เขาบอกว่า นวดอยู่ต่างประเทศราคาแพงขนาด หวัดดีนะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Bye.
โอเค
Bye.
ทุกคนไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะสาวพันธุ์สิลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เด้อ แล้วก็กดกระดิ่งพอได้แจ้งเตือนเนาะเวลาสาวพันธุ์ลงคลิปจั่งสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไป
Oh. Bye.
โอเคครับ บ๊ายบาย
Bye.
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Bye.
สวัสดีครับ
Bye.
สวัสดีครับ
Bye.
บ๊ายบาย สวัสดีครับด้วย
Bye.
สวัสดีค่ะ
Bye. Bye. Bye.
ลูกพ่อใหญ่นี่บ่อยากสวัสดี
Bye. Bye. Bye.
แม่มามิ Good boy โอเคทุกคน
Bye.
บ๊ายบาย สบายดี